ได้มีบัญชาให้ ประธานมูลนิธินะครับรองประธานมูลนิธิและคณะกรรมการนะครับ เพื่อเป็นองค์ประธานในงานเทศกาลกินเจของสว่างบริบูรณ์
พูด
คณะคณะมังกรนะครับนะครับ ตอนนี้ท่านประธานมูลนิธินะครับรองประธานมูลนิธิเหรัญญิก และคณะกรรมการนะครับได้ ประธานมูลนิธินะครับและคณะกรรมการได้อัญเชิญ กิมโลนะผมก็จะได้ทำการจุดธูปนะครับจุดธูป เก้าดอกที่อยู่ด้านหน้าที่ โอ่งน้ำมนต์นี้นะครับโอ่งน้ำมนต์นี้จะตั้งอยู่ทางด้านหน้าทีตีนะครับ ไปตลอดงานเทศกาลกินเจนี้นะ คณะมังกรเข้ามาได้เลยครับสิงโตมังกรเริ่มครับ